Roxanne, Roxanne, all she wanna do is party all night.
ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ผม Pataro เนี่ยจะมาสอนเรื่องการ snap แบบพี่จีนนะครับผม ก็เราไปดูที่หลักการกันเลยดีกว่า การ snap แบบปกติจริงๆอันนี้มันไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่นะมันไม่ได้ทำให้เราทำได้ง่ายขึ้นแต่ว่าผมแค่อยากจะบอกนะครับผมก็คือการกด drift เลี้ยวแล้วก็ drift 2ทีแล้วก็เลี้ยวแล้วก็ตามด้วย double boost นะครับผม ก็อันนี้ผมก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากแหละเพราะว่าทุกคนก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ลืมสอนอีกเทคนิคหนึ่งก็คือเป็นการ advance นะครับผมเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวจะไม่เข้าใจนะครับผมไปดูแล้วเดี๋ยวไม่เข้าใจผมเลยมาอธิบายเสริมก่อนละกัน ก็ หลักการ advance เนี่ยปกติก็คือ drift เลี้ยวบวกกับ drift เลี้ยวนะครับผม แต่ว่า advance แบบที่2เนี่ยก็คือ advance ที่เราจะใช้ในการทำ snap แบบพี่จีนเนี่ย ก็คือทำแค่ drift เลี้ยวนะครับผมก็คือ drift ได้แค่45องศาก็คือถือว่าเป็นการ advance นะครับผม ทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องของการ snap กันต่อนะครับผม ส่วนการ snap drift แบบฝึกซ้อมแบบก่อนจะเป็นโปรเนี่ยก็คือวิธีการกดก็ ค่อนข้างมีเค้าโครงเดิมนะแต่อาจจะต่างกันนิดหน่อยนะครับผมก็คือ drift เลี้ยวแล้วก็ drift เลี้ยว mini boost แล้วก็ mini boost อีกทีหนึ่งนะครับผมก็ต้องบอกก่อนนะผมว่าเทคนิคเนี้ยต้องมีพื้นฐาน advance ที่ค่อนข้างจะแน่นนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันต้องกด advance ไวนิดนึง ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูเลยนะครับผม ขั้นตอนการฝึก snap ก่อนที่จะเป็นแบบโปรเนี่ยถ้าเราทำไม่ติดคือเราทำ advance ช้านะครับผม ส่วนอันสุดท้ายเนี่ย snap drift แบบโปรเนี่ยวิธีการกดก็ เพิ่ม drift มาแค่อีกหนึ่งอันนะครับผมก็คือ drift เลี้ยว drift เลี้ยว mini boost แล้วก็ drift แล้วก็ mini boost อีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วก็ถ้าถามว่าการ snap เพิ่มแบบโปรเนี่ยเพิ่ม drift มาแค่อันเดียวเนี่ยมันต่างยังไงกับการ snap แบบที่เราฝึกซ้อมใช่ไหมก็มันต่างตรงที่ว่า เวลาที่เรา snap แบบโปรเนี่ยหน้ารถเนี่ยมันจะหันตรงกว่านะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับผมว่าไอ้หน้าตรงเนี่ยหมายถึงหน้าตรงอะไรนะครับผม ก็เห็นได้ชัดนะครับผมว่าการ snap แบบฝึกซ้อมเนี่ยหลังจากที่เรา snap เสร็จเนี่ยหน้ารถมันจะเอียงนะครับผมแต่ถ้าเป็นแบบโปรเนี่ยมันจะไม่เอียงนะครับ ต่อไปเราก็มาดูในรูปแบบของการ slow motion นะครับผมจะได้อธิบายได้ละเอียดมากขึ้นนะครับผม ก็ตรงนี้ผมขออธิบายนิดนึงว่าไอในขั้นตอนที่2เนี่ยไอเลี้ยวเนี่ยมันต้องกดลากยาวไปถึง drift ในขั้นตอนที่3นะครับผม ก็ผมก็ได้สอนที่สิ่งที่ผมได้รู้ไปหมดแล้ว ต่อไปเราก็จะมาไขข้อสงสัยที่ว่าทำไมเราทำแล้วแบบมันไหลใช่ไหม มันไหลเพราะว่าหนึ่งคือเราเนี่ยทำ advance ช้า นั่นแหละมีแค่ข้อเดียว แล้วผมต้องคิดว่ามีคนจะถามคำถามนี้แน่นอนว่าทำไมถึงไม่ฝึกอันที่snap แบบ pro ไปเลย เพราะว่าผมคิดว่าผมคิดว่าไอ้ snap แบบที่อันที่สองอ่ะ snap แบบที่แบบฝึกซ้อมก่อนอ่ะ มันจะทำให้เราจับทางแบบในการทำให้รถมันไม่ไหลได้ไหม นั่นแหละมันคือคำตอบของผม แล้วก็คำถามอย่างสุดท้ายก็คือเรื่องของ ไอตัว N tank ใช่ไหมก็ N tank เนี่ยถ้าจะกดใช่ไหมก็กดในขั้นตอนที่ 2 ไปเลย ก็สำหรับวันนี้ผมก็มาแค่นี้แหละก็ไปแล้วบ๊ายบายนะครับผมสวัสดีครับ